อืม อร่อยมาก สุดยอดจะบอกใครแล้วครับผม อืม มันใช่เหรอครับ มันใช่มากเลย เดี๋ยวไปทำกินกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอชิมนิดนึง สุดยอดครับ อร่อยมาก สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามากินตำกระท้อนเส้นมาม่านะครับ ซึ่งขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็มาดูจากวัตถุดิบนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้อ่ะพระเอกของเฮานะครับก็คือตัวนี้เลยครับ กระท้อนนะครับ พริกโขกหยาบนะครับ เป็นพริกจินดานะครับ มาม่าครับผมเป็นมาม่าเดี๋ยวจักหน่อยเฮากะสิลวกนะครับ เสริมด้วยตัวนี้เพิ่มรสชาตินะครับ เป็นข้าวโพดครับผม นี่นะครับข้าวโพด เสียให้มันแสบนะครับ ขาดความแสบไปบ่ได้นะครับ นี่ ปลาร้าครับผมถ้าขาดก็คือบ่แสบเลยครับผม น้ำตาลเชื่อมครับผมน้ำตาลเชื่อม ผงชูรสผงชูรสครับพี่น้องนี่ละโตสีแซบคักนี่อ่ะจุดไฟเตาแก๊สก่อนเพื่อที่สิลวกมาม่านะครับ แล้วก็เฮากะสิมา ผสมเครื่องปรุง ติดแล้วครับตั้งน้ำครับผมฝานเปลือกกระท้อนออกครับผม ครับ เส้นไม่ บ่ต้องใหญ่แล้วก็บ่ต้องน้อยเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเส้นน้อยเกินไปมันก็สิเละแต่ถ้าเส้นใหญ่เกินไปเนี่ยครับ มันก็สิเฮ็ดให้บ่เข้าเครื่องปรุงนะครับ เม็ดมันตรงนี้อย่าทิ้งนะครับ นี่แหละครับมองแซบมันอยู่มองนี้นะครับเฮาแกะใส่ไปเลยครับผม นี่นะครับบิเม็ดมันใส่เลยครับผม พอน้ำเดือดแล้วนะครับ นี่นะครับมาม่านะครับ เอา ใส่ลงไปเลย ใส่มาม่าแล้วก็ปิดไฟไว้ก็ได้ครับผม แล้วก็เราก็มาปรุงตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นพริกจินดานะครับ โขกหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ใส่ตามใจชอบนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับ มักบ่เผ็ดกับบ่ต้องใส่หลาย แต่สำหรับส่วนตัวผมแล้วผม ใส่ไปเบิดเพราะว่าผมมักเผ็ดครับ เอกอยู่หมองนี้ครับผม นี่เลยพระเอก ขัน ใส่น้ำเชื่อมนะครับ นี่ผงชูรสนะครับ ใส่ตามใจชอบนะครับผงชูรสแต่อย่าใส่หลายหัวสิโอก นะครับของผมใส่แค่นี้ครับผม ใส่อีกหน่อยนึงก็ได้ครับผมอ่ะอีกหน่อยนึงเนาะพวกเล็กให้เข้ากัน นี่ครับ เราก็คลุกเล็กให้เข้ากันเลยหลังจากนั้นนะ สีก็สีประมาณนี้ครับผม มาม่าเราสุกแล้วนะครับ ตักใส่ตะแกรงเลยนี่ ตักใส่ตะแกรงไว้ครับให้น้ำมันสะเด็ดครับเกี่ยวเส้นมาม่าลงไป รองพื้นด้วยข้าวโพดตำกระท้อนลงไปเลยครับ แค่นี้ก็ได้ตำกระท้อนมาม่าที่อร่อยมากแล้วครับและตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือขั้นตอนของการกินนะครับมาดูว่าจะอร่อยอร่อยแค่ไหนนะครับเราสามารถที่จะคลุกเคล้าให้เข้ากันก็ได้นะครับนี่เลยโหย น่ากิน สุดยอดเลย สุดยอดจะบอกใครเลยนะครับ อืม มันใช่เหรอครับ มันใช่มากเลย เดี๋ยวไปทำกินกันนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูจนจบนะฮะแล้วก็ ฝากติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับที่ช่องนักร้องทำครัวนะครับครั้งหน้านะครับจะมีคลิปอะไรนะครับมาฝากพี่น้องฝาก เพื่อนๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ ขอกินนี่ก่อนขอกินนี่ก่อนนะครับ